ศีลข้อ2ห้ามลักทรัพย์ ไม่ได้ห้ามรักโยม ลมร้อนของเดือนเมษาพัดมา พระธุดงค์หนุ่มท่านปักกลดอยู่ที่ชายป่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง การธุดงค์ครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อการบำเพ็ญเพียรทว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่คาดคิดว่าจะเจอนั้นคือ โยมอิง เธอเป็นสาวชาวบ้านในละแวกนั้น เธอมีอาชีพทำสวนผลไม้ เธอมักจะนำภัตตาหารมาถวายพระที่ปักกลดอยู่เป็นประจำ น้ำเสียงที่อ่อนหวาน และรอยยิ้มที่จริงใจของเธอมักทำให้จิตใจของพระสงบลง วันหนึ่ง ขณะที่โยมอิงกำลังถวายภัตตาหาร ความบังเอิญทำให้มือของเธอไปสัมผัสกับมือพระ เพียงชั่วครู่ท่านรีบดึงมือกลับ พร้อมพิจารณาจิตใจตนเอง ศีลข้อ2ห้ามลักทรัพย์ ไม่ได้ห้ามรักโยม คำนี้ผุดขึ้นมาในความคิด นับแต่นั้นมา ทุกครั้งที่โยมอิงมาถวายภัตตาหาร หัวใจของพระก็เต้นไม่เป็นจังหวะ ท่านพยายามสำรวมกายวาจาใจให้มากที่สุด แต่สายตาของท่านก็อดไม่ได้ที่จะแอบมองเธอเป็นครั้งคราว ยามที่โยมอิงหัวเราะเสียงใส หรือยามที่เธอก้มลงกราบอย่างนอบน้อม ความรู้สึกอบอุ่นก็เอ่อล้นในใจ ค่ำคืนหนึ่ง ท่านนั่งภาวนาอยู่ใต้แสงจันทร์ ภาพของโยมอิงวนเวียนผุดขึ้นมา ท่านรู้ดีว่านี่คือกิเลสที่กำลังคืบคลานเข้ามาในจิตใจอันบริสุทธิ์ของท่าน แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็อดปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกนี้ช่างอ่อนโยน และบริสุทธิ์ยิ่งนัก มันไม่ใช่ความปรารถนาทางโลก แต่เป็นความเมตตา ความผูกพันที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ท่านพิจารณาไตร่ตรองอยู่นาน ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่
เราเป็นสมณะหน้าที่ของเราคือการบำเพ็ญเพียรเพื่อหลุดพ้น
ท่านระลึกถึงพระธรรมคำสอนอยู่เสมอ ท่านไม่สามารถปล่อยให้กิเลสเพียงน้อยนิดมาบั่นทอนหนทางแห่งธรรมของท่านได้